สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ผม Saiber และเกม Yulgang ยุทธภพครบสลึงนะครับผมวันนี้ครับผมเราจะมาประมวลผลกิจกรรมนะผมของเกม Yulgang ตั้งแต่วันที่สองกุมภาพันธ์จนถึงวันที่สองเดือนหน้าเลยนั่นคือสองมีนาคมนะครับผมว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างสำหรับสายฟรีเท่านั้นนะฮะแบบเติมเงินเราไม่นับนะครับผมเอาละครับผมนะก็อีเวนต์แรกเลยนั่นก็คืออ่าปาร์ตี้ buff นะผมนะลดปาร์ตี้ buff นะครับผมจากอ่ามีทุกวันนะครับผมนะเหลือเพียงแค่วันอ่าศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์นะครับผมทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์จะมีปาร์ตี้ buff สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอันเก่าคือห้าสิบอันนี้เหลือสามสิบนะครับผมก็อ่าปกติจะมีทุกวันเนาะจะลดเหลือวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับผมอ่ะแล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งนะครับผมนะฮะก็เอ่ออาทิตย์ไม่ใช่เดือนเดือนเดือนนี้มีเพียงแค่สองกิจกรรมเท่านั้นนะฮะอันนี้คือกิจกรรมสุดท้ายละ <laughs> เอาละครับผมนะเรามารับ quest ตรงนี้ก่อนนะครับผมนะข้าคือหมูทองนำโชครับมาเฉยๆไม่ต้องไปส่งนะครับผม <laughs> ไม่ต้องไปส่งนะเพราะว่ามันต้องเสียเงินเยอะนะครับผมตารางเงินเดี๋ยวผมขึ้นไว้ที่หน้าจอแล้วกันนะฮะต่อไปนะผมนะเดี๋ยวเรารับสอง quest ตรงที่หมูทองครับรับสอง quest เนาะเอาละหลังจากนี้เนี่ยเราก็จะไปตีม่อนนะผมเลเวลไม่ห่างจากตัวเองเกินสิบเลเวลนะผมนะตอนนี้ผมก็จะเดินทางไปนะผมเก็บนะโอเคผมผมแวะไปกินข้าวมานะครับผมมัน drop มาแล้วนะครับผมนะฮะนั่นคือนี่ครับหมูทองนะครับผมเดี๋ยวเรา warp กลับไปเลยครับเอาตังค์ไปแลกไม่ได้ไม่น่าจะคุ้มนะงั้นเราส่งเลยแล้วกันนะครับผมอ่าครับได้ประสบการณ์มาสามร้อยหกสิบห้าพิชิตศัตรูโคตรเยอะเลย เก้าหมื่น เย็ดเคนะสำหรับอ่าคลาสแรกๆเนี่ยถือว่าค่าพิชิตศัตรูเยอะมากเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะไปลองส่งอีกตัวหนึ่งที่ที่แบบเซียนสองเลยดูซิมันจะได้เท่าไหร่นะครับผมโอเคครับผมนี่เป็นตี้เซียนสองของผมนะฮะตัวละครเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบสามนะครับผมตอนนี้ก็มีหมูทองแล้วนะฮะอ่าเดี๋ยวเราลองไปส่งดูครับผมว่าจะได้เท่าไหร่นะฮะตอนนี้ อี พี อยู่ที่ในส่วนของ ยี่สิบหกจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่ะไปนะครับผมส่งเลยครับ quest ที่หนึ่งเนาะหัวนะครับผมได้มาครับโอ้ได้มาเยอะเลยครับผมเท่าไหร่เนี่ย อ๋อ เจ็ดสิบห้าล้านนะครับผม ประมาณ เจ็ดสิบห้าล้านนะฮะ ก็เป็น ยี่สิบหกจุดเจ็ดเก้า ครับผมนะ เพิ่มขึ้นไม่ถึงหนึ่งเปอร์นะครับผม ถ้าเราจ่ายเงินนะฮะ โอเคครับผม ตัวนี้มีหมูทองนะฮะ แต่ว่าเราจะส่งแบบอัปเกรดครับผม ซึ่งเราจะต้องไปอัปเกรดตรงนี้ก่อน นะฮะ โอเค อัปเกรดนะครับผม เซียนสอง จ่ายเงิน นะ ห้าสิบล้าน จ่ายเงิน ห้าสิบล้าน กลายจะเป็นหมูทองที่มีแสงสีขาวออกมา นะฮะ อ่า ครับ มา มาดูว่าจะได้อะไรนะครับผม มา ถ้าเราอัปเกรดแล้ว เราจะต้องส่ง quest ที่สองครับผม quest ที่หนึ่งเราก็ทำได้อีกรอบหนึ่งนะ เออ เอาละครับผม ผมส่ง quest ที่สองนะฮะ เพราะว่า อือหือ เมื่อกี้ อี พี เท่าไหร่นะ เมื่อกี้ อี พี อ่า เท่าไหร่ ตรงนี้นะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวนี้ ตัวนี้ต่างหากนะ เมื่อกี้ เมื่อกี้ เจ็ดสิบห้าล้านเนาะ เจ็ดสิบห้าล้านผม ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ได้ทั้งหมด ตัวนี้เป็นศูนย์ ตรงนี้ ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับผม ก็ประมาณสองเท่าจากเมื่อกี้นะครับผม ส่วนค่าพิชิตศัตรูนะผม ได้มาทั้งหมด สองล้าน โคตรเยอะเลยนี่ ได้ค่าพิชิตศัตรูมาสองล้านเลยนะฮะ เมื่อกี้ได้เท่าไหร่นะครับผม เมื่อกี้ได้ค่าพิชิตศัตรูมาประมาณ หนึ่งล้านสองนะฮะ อ่า ครับผม ก็ได้สองเท่าจริงๆด้วยครับผม จ่ายเงินเพื่อจะได้สองเท่านะฮะ โอเค ตัวนี้ผมจ่ายเงินนะครับผมนะ ก็จะสามารถส่ง quest อัน อันข้อแรกได้นะฮะ แต่ต้อง ต้องไปหาหมูมาใหม่นะครับผม ก็จะสามารถ อ่า ส่ง quest ได้อีกอันหนึ่งนะครับผม อ่ะ ประมาณนี้สำหรับ อ่า quest หมูทองนะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับผมนะ แล้วเราเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้า วันนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีครับผม